ก็ถึงแล้วครับโรงเรียนนะครับผมกำลังจะรอลูกทรายครับลูกทรายเทวดานะครับ มารับถึงโรงเรียนเลยนะครับผม นี่ครับโรงเรียนครับ โรงเรียนราชวาทยิตราชวิทยานะครับ
ห้องหนูอะเออมันมีคนนึงอะมันไปพูลวิลล่า
เหรอ
ใช่มันไปกับครอบครัวมันแล้วก็วันที่หนูไม่มา เออมันมีอาการเหมือนโควิดอะพ่อ
เหรอเป็นยังไงฮะ เป็นสงองสงแงงหรือเปล่า
นั่นแหละ
มันลองกองแกงไหม
แล้วทีเนี้ยห้องมันก็แบบระแวงกันหมดเลยแล้วตั้งแต่นั้นมามันก็เรียกพอเวลาแบบเขาบอกว่าใครไม่มาใครไม่มาใครร้องได้ใครไม่ร้องได้มันก็จะเรียกชื่อคนนั้นแหละ
เหรอ จริงฮะ
จริงพี่เจี๊ยบยังไม่มาเหรอ
พี่อมรินทร์มายังครับ
แสดงว่าลูกตัวเองเพิ่งลง
<laughs> อยู่นี่
มายังพี่อมรินทร์
ฝากเนี่ยป้อมยามด้วยนะอย่าลืมแวะหน้าป้อม
ไว้ทำไมอ่ะ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เพื่อนฝากมา
ใครฝาก
บัดดี
ฝากอะไร
ถือ
ของใคร
วันนี้วันเกิดหนู
มันจะกลับ
ฮะ
มันกลับเอ้ยมันอยู่บ้านเดี๋ยวมันมาเอา
หนังสือใครเนี่ย
ไป ต่างจังหวัดเพื่อน
มันบอยฝากที่ป้อม
ใช่
แล้วมันเป็นไรไม่มา
มันมา
ฮะ
ไม่ว่างทำงาน
เอาไม่ใช่มันไม่มาเรียนเหรอ
เออ มาแค่11 คน
เอา แล้วครูเขาว่าไง
ไม่ว่าอะไรก็สอนไปตามทำงาน
สอบทำผิดปกติ
ของอาทิตย์ที่แล้ว
เหรอ
ได้ เรื่องเกียร์ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ววิชาไอ้คาบเดียวก็เสร็จ
เหรอ
ตามงานยังลูก
ตามนี้
ตามแล้วงานนะ
ตามใกล้ยังใกล้เสร็จยัง อ้วนได้ตามงานป่ะ
ไปได้ไปได้ไปได้
ตามครับ
ตามแล้วเหรอ ตามเจอไม่งานนะ
ไปได้ไปได้ไปได้ โอ้
เชิญสิครับ
ไปเลย
แล้วครูว่าไง
ฮะ
ครูบอกมากันทำไมกันนักเรียนอย่างนี้ป่ะ ฮะ ครูก็ว่าไง
เรียกว่าอะไร
แล้วมีโปรแกรมจะหยุดไหม
ฮะ
มีโปรแกรมว่าโรงเรียนจะปิดไหม
อะไร
โรงเรียนอื่นปิดหมดแล้วเหรอ
โรงเรียนคงคา
คงคาปิด
ไม่
เออเขาบอกว่าโรงเรียน
โอมาปิด
เขาบอ
ผม
เบญจ
กว่าติดโควิดติดโควิด
มา ใช่สุ่มเสี่ยง
เขาบอกว่าติดโควิด
โอมา
ใช่
ผมมาก็ปิด
แล้วก็ ไอสอบเบญจมะเขาสอบเดือนเมษา
เดือนเมษาใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่า ถ้าอยากเข้านะไปตีสนิทพอ
เหรอ
ไปแบบอะไรอะไรทุนนะให้ทุนแล้ว
ใครบอกวะ
กูจ๋าบอก
เหรอ
ใช่
ตีสนิทว่าเฮ้ยพอเพื่อนเพื่อนรักเงี้ย
พ่อไปให้ทุน
ทุนอะไรลูก
การศึกษา
ให้ใคร
แล้วเขาจะบอกว่าเข้าง่ายมาก
เขาก็ให้เลยไงโอ้โหอย่างนี้พ่อต้องบริจาคสัก10 ล้าน
พ่อไอ้หลิวมันบอกว่ามันจะเข้าเบนแต่ถ้ามันเบนไม่ผ่านมันก็จะไปผมมาเพราะว่า
เหรอ
เข้าได้อยู่แล้วเพราะว่าอะไรใครนี่แหละเป็นเพื่อนกัน
เหรอ
พอกับใครเนี่ยญาติของมันนี่แหละ
เหรอโอ้โหเส้นใหญ่นี่หว่า
แล้วพ่อถ่ายไปดูเลย
อ๋อเดี๋ยว
เนาะ
เดี๋ยวสมมติว่าลูกสาวกับลูกชายไม่ติดเดี๋ยวแม่ฝากไอ้หลิวมึงฝากให้กูด้วย
ฝากกูหน่อยที่เส้นใหญ่อะ
พ่อก็ตีสนิทกับผอที่ให้ทุนการศึกษาสักสี่
โอ้โหพ่อไปตีสนิทเลยเหรอลูกใช้ความสามารถไม่ได้เหรอลูก
ไม่เขาจะแบบว่าเนี่ยเด็กจะกลัวนี่ดิถ้าแบบเอาคนสนิทมาก่อน
เออไม่เกี่ยวหรอกเราเก่งอะ
ใครใครสอบติดเดี๋ยวแม่ซื้อลูกหมาให้
ซื้อแม่งลูกหมูเลยได้กินด้วย
แมว
อ่ะสอบไม่ติดก่อนใครเอาทั้งสองคน
ติดอะไรอ่ะแมวยังไม่ต้อง
นู่นเดือนเมษานู่น
ดูเมษาเลยนะ
นั่นแหละ สอบติดเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกัน
ตุยเลยอะอยากได้แมว
มึงกินต๊ดหรือเปล่ามึงเลี้ยงแมวเจ็บ
ไม่จะยังเลี้ยงเลย
อุ้ยเขาไม่เลี้ยงหรอกแมวต๊ดแหละเขาเลี้ยงนู่นคังคกจิ้งจกตุ๊กแกนู่นผู้ชายอ่ะเขาเลี้ยงอะไรแมว
อะไรแมว
มึงกระเทยเปล่า
แมวกระเทย
ต๊ดเหรอมึงเนี่ย
ผู้ชายเลี้ยงแมวเยอะ
มึงเลี้ยงแมวอะไรมันแมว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 โอ้ยเห็นแล้ว รับไม่ได้
เจ๊มึงเห็นหมาไหมแม่กราฟ
อืม
แม่กราฟอ่ะไม่รู้ว่า
แมวว่ายได้
แมวว่ายได้อีก
ได้
โอ้โห
แมวไอ้ฮะมันจะขอเรา
ว่ายน้ำอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ว่าย
แมวว่ายได้อีก
แล้วพ่อใจนิดดู
จ่ายแล้ว
แล้วแมวสวัสดีครับได้ปะ
กราฟกราฟดูหมาตัวนั้นน่ะอยู่กับผ้า
มาเลย
หมาอยู่กับผ้า
ครับผมเหรอ
อืมครับดิครับป้อง
หมาพ่อครับเหมือนกันมันตอนเด็กๆเจ็บว่าครับผมครับผม